สวัสดีครับ เช้านี้ได้มานาครับ บ้านสวนยูฟ่านายูโรครับผม ฝนตกน้ำท่วมครับผม <laughs> มาเบิ่งน้ำพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ เนี่ย มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งหน่อไม้ครับ มีหน่อไม้กำลังพอแกงครับ นี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโร นี่คือวิถีชีวิตของพ่อใหญ่ตาเสน วิถีชีวิตของชาวบ้านช่างแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร นี่คือวิถีชีวิตของชาวสกลครับ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา น้ำหลายครับ มื้อคืนนี่ฝนตกหนัก ฝนตกแฮง ขาวจากภาคพี่น้อง นี่คือการฝนตกครับ ฝนหลายน้ำก็หลาย แต่ก็บ่โดนดอกครับ เดี๋ยวก็แห้ง <laughs> นี่คือวิถีของคนชาวนาครับ ชาวสกลนคร ครับ เพื่อนๆ ก็เบิ่งนำกันครับผม น้ำท่วมเขาครับ ที่เหลียวเห็นอยู่นี่ก็คือเถียงนา เถียงนายูฟ่านายูโรครับ เถียงนาในตำนาน <laughs> ครับ บ่ได้ลี้ฝน คันฝนตก เดี๋ยวนี้ยังตกอยู่ครับ ละละ <coughs> ละละย่างอยู่นี่ก็ฝนก็ยังรินอยู่ ตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่หยุดเลยครับ บ้านพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆ เป็นจั่งใดน้อ มีฝนบ่น้อครับ หรือสิหนักกว่านี้ <laughs> บ้านแป้นหนักเติบครับ 2 ชั่วโมงเศษๆ ที่เพิ่นตกแฮงๆ นี่ครับ โนนแหน่ก็บ่ท่วมครับ หม่องลุ่ม หม่องมันต่ำเพิ่นก็ธรรมดาของน้ำครับ มันต้องอยู่ลงมาขัง <laughs> หม่องต่ำครับ เบิ่งนำกันไปยาวๆ พี่น้อง นี่ครับ พ่อใหญ่เสนพาย่างเลาะนาอีกแล้วครับ มื้อนี้ เลาะเพราะหยัง เพราะฝนตกแฮงครับ เมื่อคืนนี้ นี่ครับ เถียง บ้านสวนยูฟ่านายูโร <laughs> นี่นะครับ เถียงในตำนาน <laughs> นี่ครับ น้ำเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ล้นคันนาคันแท